ไหร่ยังไงนะครับ อันนี้ นอนเรานะครับ แล้วเวลาเปิดใช้ก็ตั้งไว้ครับ เราก็มาดูว่า ครับเราก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟ USB นะครับ ตัวนี้ ขนาด 200 วัตต์นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น lamp head มันจะเป็นที่จริงอ่ะตรงเนี้ยมันเป็นแบตเตอรี่ USB ชาร์จได้นะครับ มันไม่ใช่แบบอันนั้นนะครับ มันไม่ใช่แบบใส่ถ่าน3ก้อนนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ USB ชาร์จไฟได้ ชาร์จไฟขนาด5โวลต์นะครับกล่องก็ตัวกล่องเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เปิดมาปุ๊บมาดูกันปุ๊บเป็นยังไงนะครับ เปิดมาปุ๊บ คุณมีสาย USB นะครับ สาย USB ปุ๊บตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องนี่ตัวนี้มันจะเป็นการชาร์จ USB ที่ ตัวสาย USB แบบนี้นะครับ มันจะมีปรับสาย3ระดับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิด ตัวนี้เป็นตัวหิ้วนะครับ ปุ่มเปิดมันจะสว่างมาก ถ้าคุณชาร์จ คุณสามารถชาร์จกับ power bank นะครับ power bank หรือว่าปลั๊กโทรศัพท์มือถือใช้ได้หมดนะครับ เปิดคุณกดครั้งหนึ่งแสงมันจะสว่าง คุณเห็นไหมสว่างมากเลยนะครับ สว่างมากเลยปุ๊บกดอีกครั้งหนึ่ง สว่างมากนะครับ นี่ นะครับ อีกครั้งหนึ่งจะสว่างมาก มันจะมี3ระดับนะครับ เป็นตะเกียงได้นะครับ หรือว่าง่ายพกพาสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ มันเป็นขนาด5โวลต์นะครับ ไฟขนาด5โวลต์เนี่ย พกพาง่ายเบาน้ำหนักเบาด้วยนะครับ น้ำหนักเบาด้วย เดี๋ยวตอนคืนผมจะสาธิตให้ท่านดูว่ามันสว่างเท่าไหร่ยังไงนะครับ อันนี้ประมาณ 50,000 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับไว้ในห้องเล็กๆ หรือว่าไว้บนหัวนอนเรานะครับ แล้วเวลาเปิดใช้ก็ปิดเนี่ยแบบนี้นะครับ เปิด นะครับ เปิดปุ๊บ เปิด เปิดนะครับ ปิด เปิดนะครับ เปิด เปิด 3ระดับนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาดูสาธิตการใช้งานครับ ครับในพื้นที่มืดนะครับโคมไฟจะสว่าง นี่ประมาณนี้นะครับ เอาเข้มสุดนะครับ นี่ จะเห็นความสว่างนะครับ ดูได้นะครับ สว่างมากนะครับ สว่างมากเลย ตัวนี้ ถอยมาอีกนิดนึงถือว่าสว่างคุณเห็นชัดเจนเหมือนโคมไฟนะครับ โคมไฟสวยงามนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็สาธิตท่านดูว่ามันสว่างมาก เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่อื่นนะครับ อยู่ในพื้นที่ทุ่งนานะครับ ความสว่างผมจะตั้งไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ เราก็มาดูว่ามันสว่างประมาณไหนนะครับ สว่างมากนะครับ คุณจะเห็นจุด นะครับ ประมาณนี้ มองดูไกลๆนะครับไกลๆ ถึงว่าสว่างโอเคเลยนะครับตรงนี้ เป็นโคมไฟที่จุดสว่างไว้สำหรับ พื้นที่มืดนะครับพื้นที่มืด แล้วสว่างสักประมาณ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ3เมตร4เมตรนะครับ คุณจะเห็น โอเคครับ